อ่ะสวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการตั้งค่า CT สำหรับ Channel วิทยุนะครับ วันนี้จะมีของตัวเอ่อ Splinder นะครับ เป็นตัวนี้เป็นรุ่น ดี ห้า อ่ะ ดี สอง สี่ ห้า สอง plus นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นของเอ่อ Alinco นะครับ DJ-CRX สอง นะครับ ก็ตั้ง CT เพื่อให้มันคุยเฉพาะใน Channel เดียวกัน แล้วก็เป็น Sub Channel เดียวกันได้นะครับ สำหรับวิธีการของตัว ตัว Splinder นะครับ ก็กดเปิดขึ้นมานะครับ อาจจะไม่ต้องเปิดสุดก็ได้เพราะเสียงมันจะดังนะครับ อ่าขั้นต้นเนี่ยถ้าหากว่ามันติดแม่กุญแจอยู่นะครับ มันจะล็อกแล้วมันจะกดอะไรไม่ได้อย่างนี้นะครับ ก็ให้กดปุ่มกุญแจตัวนี้ค้างไว้ ประมาณสามวินะครับ กุญแจก็ถูกปลดออกนะครับ วิธีดูอย่างแรกนะครับก็คือดูข้างบนก่อนซ้ายบนนะครับ ตอนนี้มันมีเลข สิบห้า อยู่นะครับหมายความว่ามันเป็นโหมดปกติธรรมดา ถ้าเรากดขึ้นกดลงคือมันก็จะเปลี่ยน channel ไปนะครับ วิธีการตั้งให้เข้า CT คือว่ากดเมนูหนึ่งครั้งนะครับ อ่าจะขึ้น อาร์ เอ็กซ์ ตัวนี้เป็นตัว receive ถ้ากดขึ้นมันจะเข้าเมนู ศูนย์สอง คือตัว ที เอ็กซ์ ตัวนี้เป็นตัว transmit หรือตัวส่งข้อมูลนะครับ มาที่ตัว อาร์ เอ็กซ์ ก่อนนะครับ กดมาที่ อาร์ เอ็กซ์ แล้วกด อ่าล็อกหนึ่งครั้งมันจะเข้าโหมดนะครับ เลือกจาก off ให้ขึ้นกลายไปเป็น ซี ที ซี อย่างนี้นะครับ กดกุญแจอีกครั้งหนึ่ง เราก็กรอกว่าใน sub channel เนี่ยจะให้ใช้คลื่นความถี่เท่าไหร่นะครับสมมติผมตั้งไว้ หนึ่งร้อย ถ้าตั้ง CT จะตั้งอีกตัวหนึ่งเท่ากันเหมือนกันนะครับ อันนี้เช่น หนึ่งร้อย นะครับ กดปุ๊บจะตั้ง อาร์ เอ็กซ์ ได้ที่ หนึ่งร้อย แล้วจะเช็คอีกทีก็คือกดตัวนี้ ยังอยู่ในโหมด CT ตั้งที่ หนึ่งร้อย นะครับ ต่อมาเมื่อ อาร์ เอ็กซ์ ได้ หนึ่งร้อย แล้ว ไปกดลูกศรบวกขึ้นไปที่โหมด ที เอ็กซ์ นะครับ กดเข้าไป ตั้งให้เป็น CT เหมือนกัน กดตกลง แล้วก็ตั้งให้เท่ากับ ค่าก่อนหน้าที่เราตั้งไว้เช่นที่ หนึ่งร้อย นะครับ ได้ หนึ่งร้อย กดตกลง แค่ สอง ตัวนี้นะครับถ้าย้อนกลับไปเนี่ยกดเมนู ข้างบนเนี่ยเราจะมีเห็นแล้วว่าเขียนว่า CT นะครับ หมายความว่ามันเข้าเป็น sub channel ของมันแล้ว ก็คือจะคุยได้เฉพาะ channel ที่เป็นส่งคลื่นหนึ่งร้อย กับรับคลื่นหนึ่งร้อย ใน channel สิบห้า นะครับ ที่ความถี่เท่านี้นะครับ เมื่อได้แล้วกดล็อกก็คือกดตัวลูกกุญแจค้างไว้นะครับ ซึ่ง ไอ ซี ที เนี่ยมันจะอยู่เฉพาะช่องของที่มันตั้งไว้นะครับ อย่างเช่นตอนนี้ตั้งช่องที่ สิบห้า มันจะขึ้น CT สิบห้า นะครับ ถ้าหากว่าไป สิบหก CT ก็จะไม่อยู่แล้ว เพราะงั้นก็สามารถ setting ได้ใช้ setting ครั้งเดียวแล้วก็ใช้ได้ตลอดนะครับ เมื่อ setting เสร็จเรียบร้อยกด กุญแจค้างไว้ ก็จะล็อกเครื่องไว้อย่างนี้นะครับผม ต่อมาถ้าเป็นของ Alinco นะครับ ตัวนี้จะกดยากนิดนึงนะ เปิดขึ้นมานะครับ อ่ะกรณีนี้นี่อยู่โหมดปกติทั้งหมดนะครับ ให้กดฟังก์ชันตัวนี้นะครับ แล้วกดเลข แปด ที่เขียนว่าเซตนะครับ จะเข้าโหมดตัวนี้นะครับ ก็สามารถกดขึ้นลงได้เหมือนกันนะครับ อย่างแรกมาแต่ว่าตัวนี้จะต้องเปลี่ยนสามโหมดนะครับ อันที่หนึ่งมาที่ T C D C ก่อนนะครับ ให้กด เลขหนึ่ง เอฟ เอ็ม นะครับ อ่ากดปุ๊บมันจะเปลี่ยนจาก off กลายเป็นเลขคลื่นละ อ่ากดอีกทีจะเปลี่ยนเป็น channel นะครับ ให้เรากดไปที่เลขเป็นหน่วยคลื่นนะครับ แล้วทำการอ่าโทษทีเป็นหน่วยคลื่นนะครับ แล้วกดฟังก์ชันหนึ่งครั้ง อ่ามันจะมีตัวเล็กๆด้านซ้ายตัวล่างนี้นะครับ อ่าถ้าขึ้นตรงนี้ปุ๊บให้เรากด ลูกศรขึ้นบนได้ สมมติตั้งไปที่หนึ่งร้อยเหมือนกัน เมื่อได้แล้วนะครับ กดฟังก์ชันอีกครั้งหนึ่งเพื่อออกจากการเลือกนะครับ โหมดหนึ่งตั้งเรียบร้อยที่หนึ่งร้อยเฮิรตซ์นะครับ ต่อไปกดลูกศรบวก ไปตั้งที่โหมด receive ครับกรณีเดียวกันครับ กดหนึ่งเพื่อเปลี่ยนจาก off ให้กลายเป็น Hertz แล้วกดฟังก์ชัน แล้วลูกศรบวกเพื่อไปที่หนึ่งร้อย อ่าได้เรียบร้อยกดฟังก์ชันถอยหลังกลับมา ต่อไปไปโหมดที่สาม อาร์ ที ตัวนี้นะครับ ปกติค่ามันจะตั้งเท่ากันอยู่แล้วคือหนึ่งร้อยนะครับ ถ้าได้หนึ่งร้อยแล้วก็ปกติไม่มีปัญหานะครับ ที่เหลือไม่ต้องไปกดมันนะครับ กด อี เอส ซี ที่ตัวเลข D ตัวนี้ อ่าตอนนี้จะขึ้น ซี ดี ข้างบนแล้ว นะครับสำหรับการล็อกของเครื่องตัว Alinco นะครับ กดฟังก์ชันหนึ่งครั้ง แล้วกดตัว Sharp ค้างไว้ ก็จะขึ้นลูกศรล็อกตรงนี้ นะครับ วิธีปลดล็อกก็เหมือนกัน กดฟังก์ชันหนึ่งครั้งให้ขึ้น F ตรงนี้ แล้วกด Sharp ค้างไว้ กุญแจก็จะหายไป แบบนี้นะครับ